SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ติดค้างไว้นะครับ เกี่ยวกับคลิปหัวเดี่ยวนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนาะผมก็เนี่ยฮะวันนี้สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับ แต่ก็แจ้งข่าวนะครับสำหรับ ใครที่มองหาตัวรถตู้ทึบติดแอร์นะครับ <laughs> คันที่รีวิวไปนะครับเมื่อคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับ เจ้าของก็ทำการปิดการขายไปละเรียบร้อยนะครับ แต่เห็นบอกว่ามีสเปคแบบนี้อีกประมาณ 2-3 คันอยู่นะครับ ถ้าไงก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยดูนะครับเผื่อใครที่สนใจนะครับในลักษณะนี้นะแต่ว่าย้ำนะครับคันที่เพิ่งรีวิวไปเนี่ยขายไปแล้วเนาะสำหรับไอตัวหัวเดี่ยวตู้ทึบติดแอร์นะฮะประมาณนั้นสำหรับตรงนี้นะครับที่ค้างกันไว้นะครับเมื่อคลิปที่แล้วก็อยู่ประมาณ 5 คันเนาะเดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับไปแบบรวบรัดนิดนึงนะฮะคันนี้เป็นตัวปี 2018 นะครับราคาขายเนี่ยตลาดทั่วไปขายกันอยู่ประมาณ 38 39 40 41 42 ก็แล้วแต่สภาพนะครับใช้งานมากใช้งานน้อยก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับแต่คันนี้ราคาจะโด่กว่า ชาวบ้านเขานิดนึงนะครับเจ้าของต้องการ 430,000 เลยคือ 430,000 เนี่ยจากที่ผมมองนะราคาสูงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเจ้าของเนี่ยแจ้งมาแบบตรงๆเลยนะครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยถ้าไม่มีคอกเนี่ยเขาตั้งขายอยู่ที่ 400,000 ถ้วนๆนะครับประมาณนั้น 401,000 นะฮะ 400,000 ถ้วน 401,000 แถวๆนี้นะครับเนื่องจากคันนี้เนี่ยเป็นปี 2018 แล้วมันใช้งานมาน้อยมากนะครับผมลอง ดูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับแต่เดี๋ยวผมจะรีวิวซ้ำให้ดูนะครับคือภายนอกเนี่ยเดิมไม่เคยถูกชนนะครับช่วงล่างยังดีอยู่ยังเดิมมากๆแล้วก็ภายในนะครับห้องโดยสารเนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยแล้วยังเดิมอยู่นะครับ ก็ถือว่าได้นะครับสมเหตุสมผลกับราคาที่เขาขายนะครับก็ไม่ได้แรงเกินไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสาเหตุที่ราคามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันมาจากคอกตัวนี้นะครับเป็นคอกสูงซึ่งเจ้าของเพิ่งใส่มานะครับราคา 20,000 นะครับเห็นแจ้งว่า 20,000 นะเพิ่งใส่มาสดๆเลยแล้วยังใหม่อยู่เลยนะครับยังไม่ได้ใช้งานนะฮะเนี่ยฮะใส่มายังไม่ได้ใช้ก็เลยจะขายก่อนนะครับเนี่ยฮะสังเกตดูได้จากพวกกระบะนะครับที่เป็นแม็กนะครับ คือตามข้อมูลเนี่ยเจ้าของแจ้งผมมาว่าจะเอาคันนี้มาใช้บรรทุกของอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเอาไปใส่คอกแต่พอใส่คอกเสร็จปุ๊บยังไม่ได้ใช้บรรทุกเลยนะครับก็เลยอยากจะขายก่อนเอามาทำทุนประมาณนั้นนะครับจะเปลี่ยนคันใหม่ ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดู นี่ครับสภาพภายในมันก็จะประมาณนี้นะฮะเนี่ยอย่างนี้เลย นะครับไม่ได้ขี้เหร่นะยังดูดีอยู่นะครับติเรื่องเดียวนะเป็นมือหมุนอีกแล้วนะฮะสำหรับ รถสเปคอย่างเงี้ยใหม่ๆเนี่ยควรจะ เป็นไฟฟ้ามาเลยนะครับน่าจะดีกว่าเนาะอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ มีแอร์แบ็กนะครับสำหรับตัวนี้มีแอร์แบ็กมันด้วยนะครับใช้งานน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น Blue Power นะครับเป็น 1.9 Blue Power เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์ใหม่จริงหรือเปล่านะครับนี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Isuzu Spark นะครับDDI 1.9 Blue Power นะฮะ คือด้วยความเป็นปี 2018 นะครับคือเครื่องยนต์มันจะใหม่มากๆนะครับและอย่างคันนี้นะใช้งานน้อยจริงๆนะครับ สมกับที่เจ้าของเขาแจ้งมานะฮะ สวยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาเครื่องน็อตยึดฝาเครื่องตัวเครื่องยนต์นะครับเทอร์โบท่อพักแคททุกอย่างยังอยู่พร้อมใช้งานหมดเลยนะครับเรียกว่าออกจากศูนย์ยังไงนะครับคันนี้ก็ยังคงความใกล้เคียงกับคำว่าศูนย์มากๆนะฮะ ซุ้มห้องเครื่องสวยนะครับแก้มหน้านะครับน็อตไม่ขยับเลยคานหน้านะฮะ นี่ฮะใหม่มากๆพลาสติกนะครับตัวที่ปิดแผ่นเพจมานะครับก็ยังอยู่เลยนะฮะเนี่ยยังไม่ได้ลอกออกเลยนะเนี่ย ฮะ ยังอยู่เลยนะครับ เพจเดิมโอเคแก้มด้านซ้ายนะครับ ไม่เคยแกะนะครับน็อตสวย โอ้โหปลั๊กอินนะครับท่อเนี่ยฮะนุ่มมาก <laughs> นะครับของเดิมโรงงานหมดเลยโม่นงหม้อน้ำไฟหน้านะครับและอีกอย่างหนึ่งคันนี้การันตีนะครับบางจริงอะไรจริงไม่เคยถูกชนแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่เราเอาไว้เช็คนะครับว่ารถ ใช้งานมากน้อยขนาดไหนเนี่ยมันสามารถดูจากตรงนี้ได้นะฮะนี่ ก็คือฉนวนนะครับปิดกันความร้อนฝากระโปรงนะครับดูนะฮะยังแบบ เนี่ยฮะยังเดิมๆอยู่เลยนะครับเนี่ยยังเหลืองอย่างเงี้ยอยู่เลยนะครับไม่ไหม้เลยนะฮะ ถือว่ายังโอเคเนี่ยพวกสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดรถใช้งานมันหนักๆจริงๆเนี่ยถ้ามันปิดเนี่ยมันเกิดความร้อนเนี่ยไอ้พวกนี้นะครับก็จะเก่าจะแบบ เหลืองซีดนะฮะส่วนอันนี้ก็จะดำนะครับน้ำตาลไหมอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยฉนวนเนี่ยขอบเนี่ยยังเหลืองอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ยุ่ยด้วยนะครับพวกฝาปิดเนี่ย นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดเอาไว้ดูนะว่ารถใช้งานมากใช้งานน้อยนะครับ ก็โอเคผ่านไปนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเจ้าของต้องการ 430,000 เนาะคอกใหม่รถเดิมรถสวยนะครับ ใช้งานน้อยนะครับน่าจะหลักหมื่นด้วยซ้ำนะคันนี้นะครับก็สนใจก็ราคานี้แต่ผมถามมาให้แล้วผมลองยับยับพูดคุยให้แล้วนะครับถ้าใครสนใจจริงๆเจ้าของจะลดให้แน่นอนนะครับถ้ามาลองขับเผื่อถูกใจเนาะประมาณนั้นอีกอย่างหนึ่งไฟแนนซ์จัดท่วมนะครับไฟแนนซ์จัด 400,000 กว่าบาทนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้แหละบวกลบนิดหน่อยนะครับถัดมานะครับวีโก้คันนี้เนี่ยเจ้าของคุยกับผมนะฮะว่า คือเดิมเลยเนี่ยจริงๆเนี่ยมันขายอยู่ 190,000นะครับขาย 190,000นะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าไปทำสีมาใหม่นะครับทั้งคันเลย เนี่ยทำสีมาใหม่ทั้งคัน หมดไปเกือบ 30,000 ว่างั้นนะฮะคือทำมาค่อนข้างดีอยู่สำหรับสี นะครับ คือจริงๆมันมีรอยข่วนที่กันชนนิดเดียวนะครับแล้วเจ้าของเนี่ยเขาเอาไปทำสีมาแล้วมันสื่อสารไม่เข้าใจนะครับอยากทำแค่กันชนแต่ครั้นี้ไออู่เนี่ยก็เลยไปทำยกคันเลยนะครับก็มาเก็บที่หลัง 20,000 กว่าบาทประมาณนั้นเจ้าของก็เลยแบบอยากได้ค่าสีคืนประมาณเนี้ยก็เลยจะขายอยู่ประมาณ 210,000นะครับซึ่งถามผมส่วนตัวสูงไปนิดนึงสำหรับบล็อกนี้นะครับราคาสูงไปแต่ก็อีกนั่นแหละคันนี้คือมันค่อนข้างเดิมและใช้งานน้อยดูครับเม็ดเชื่อมโรงงานประมาณนี้ แล้วใช้งานมาน้อยจริงๆนะสำหรับคันนี้ แต่ว่าข้อเสียนะครับสำหรับคันนี้เลยที่ผมไม่ชอบคือมันไม่ใช่เบาะเดิมแต่เจ้าของบอกว่าเบาะเดิมก็มีให้ใส่นะครับก็ถ้าใครไม่ชอบก็เดี๋ยวเปลี่ยนเบาะเดิมให้ประมาณนั้น ราคาเจ้าของแจ้งว่าลดให้ได้เหลือ 200,000 อาจจะไม่ถึงก็ได้ลองมาคุยดูว่างั้นนะครับแต่ก็จะขอค่าสีเพิ่มเติมเนาะสำหรับคันนี้ถ้าใครมองว่าชอบนะครับหรือว่าสนใจก็ลองพูดคุยดูแต่สำหรับผมมองว่าสูงไปนิดนึงนะครับก็ลองต่อรองกันดูแล้วกันนะสำหรับวีโก้คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็น D-Max ปี 07 นะครับ คันนี้ราคาขาย อยู่ที่ 200,000 นะถ้าใครสนใจก็พูดคุยได้เลยคันนี้ก็วิ่งไม่เยอะอีกเช่นกันนะ130,000 โลถ้าผมจะไม่ผิดนะผมเคยเช็คไปแล้วรอบนึง นะครับทุกอย่างโอเคพร้อมใช้งานลองขับมาแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยฮะผมยืมรถเขานะครับไปขนแม็กนี่มานะฮะประมาณนี้ ก็ขับดีครับขับสนุกทุกอย่างยังโอเคพร้อมใช้งาน มีเสียเรื่องเดียวนะครับเรื่องยางนะครับซึ่งกำลังจะหมดนะฮะ นอกนั้นก็โอเคเพลาเดิมนะครับเสริมแหนบลงเล่มเรียบร้อย ภายในดีสวยนะครับใช้งานมาน้อยด้วยคันนี้ สีก็ตามนี้เลยนะครับ น่าจะทำใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อน โอเคสีอาบมาใหม่นะ แต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าผมลองตรวจสอบดูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มห้องเครื่องนะครับแล้วก็พวกแก้มต่างๆนะครับถือว่ายังคงความเดิมอยู่ครับก็มาดู2คันสุดท้ายนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะหมดแล้วนะครับ ที่ผมจะรีวิวหัวเดี่ยวนะครับของร้านนี้ ก็จะมีตัว Revo นะครับ ปี 18 นะครับคอกสูงคอกใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับคันนี้ก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกับไอตัว D-Max 18 คันนั้นนะครับปี 18 คันนั้นเจ้าของคือเปลี่ยนรถใหม่นะมาเอาไอตัวรุ่นเก่านะครับไปบรรทุกของนะครับก็เท่ากับว่าเอาคอกมาใส่ฟรียังไม่ได้ใช้งานประมาณนั้นคันนี้ราคาอยู่ที่ 39 นะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยเจ้าของแจ้งมาอย่างนั้นนะครับค่อนข้างเดิมใช้งานน้อยอีกเช่นกันนะคันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคันนี้ด้วยคันนี้เป็น D-Max Blue Power เช่นกันนะแต่ว่าเป็นปี 2016 ไม่มีคอกให้นะครับแต่ถ้าใครสนใจเห็นเจ้าของบอกว่าจะยกคอกไอ้คันข้างๆเอามาใส่ให้ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวมาดูตัว Revo นิดนึง นี่ครับสภาพช่วงล่างของ Revo นะครับโช้คอัพเพิ่มเติมมานะครับเสริมแหนบลงเล่มเรียบร้อยเพลาเดิมนะครับถ้าใครที่คิดว่าจะซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับผมแนะนำว่าแบบนี้คุ้มเพราะว่าช่วงล่างทำมาให้แล้วนะเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าช่วงล่างทำมาให้แล้วเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาทำแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงล่าง ประเภทนี้ทำอย่างนี้เนี่ยถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ราคาก็หลายหมื่นอยู่นะฮะก็ลองพิจารณาดูนะครับคันนี้ 390,000มีคอกแล้ว จดลงเล่มทุกอย่าง พร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปเติมมันขี่ได้เลย ส่วนเรื่องราคาก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ต้องลองมาพูดคุยนะครับ ต่อรองดูอีกทีนึง หรือว่าจะให้ทางช่องช่วยต่อรองให้ก็ได้ครับ ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ หรือว่าจะโทรมาพูดคุยก็ได้นะครับสำหรับ หัวเดี่ยวคันนี้นะ แล้วก็ส่วนคันนี้ปี 16 ราคาเท่ากันนะ 390,000นะครับ ลงได้อีกนิดหน่อย นะครับดีแม็กปี 16 Spark คันนี้นะครับ Blue Power ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคันนะครับก็น่าเล่นอยู่ แต่ไม่มีคอกนะ ราคาดูสูงไปนิดนึงสำหรับราคานี้ ถ้าเกิดลงให้ได้อีกหน่อยหนึ่งผมคิดว่าน่าซื้ออยู่นะสำหรับปี 16 คันนี้นะ ก็อยู่ที่พิจารณานะฮะถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลอง ติดต่อพูดคุยนะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวผมช่วยต่อรองให้ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปหัวเดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับ 4-5 คันที่รีวิวมานะครับ เร็วๆนี้นะครับจะมีอีกนะครับใน rate ราคาคละกันไปนะครับ ตั้งแต่แสน หลักไม่ถึงแสนก็มีนะรอบหน้านี้นะครับไม่ถึงแสนแสนกว่าบาท นะครับ200,000 300,000 400,000อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะมีคละๆมาให้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของทางช่องนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ